สิหักเป็นปุ่มเป็นโงน หน่วยก็ใหญ่ค่ะโอ้ยคักคักคักหลายมองนี่นี่ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มันดกล่ะ มันดก มาตีตะบะแจ้งเขาก็สิฟ้าวเรียนของปลารถพี่น้องเอ้ย พอละมากขนาดหาเงินหาทองนี่ จ้าเอ๋พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะพาพี่น้องอ่าซุมเฮามาตักหมากบลูเบอรี่นำกันอีกแล้วค่ะดำทั้งแผ่นดินมาได้จ้ะเด้อมาไปนำกันตะกามตักหมากบลูเบอรี่ข่อย ห้องอันสั้นอันย่างดีสุดแล้ว <laughs> พอหอดบ้านยันมันเละ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเจอจุ่มนี่ มันคักหลายหมากง่ายหายง่ายคักมันดูเนี่ย โอ้ยพุ่นนะพี่น้องเอ้ย หมากง่ายง่ายมองนี่ไหมเจอแจ็คพอตจ้ะ ดกจนง่าสิฮักพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยพุ่นนะ มันดกหลาย โอ้ยพุ่นนะ พี่น้องเอ้ย มันดกหลายเนาะ งาก็สิฮักพองา พุ่นนะ เบิ้งทั้งนี้กับพ่อทั้งนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ดกหลายงาก็สิฮัก พุ่นพี่น้องเอ้ย มันดกคักดกแน่ งามันก็สิฮักเป็นปุ่มเป็นโงน หน่วยก็ใหญ่ค่ะโอ้ยคักคักคักหลายมองนี่ค่ะ มองนี่ให้คักค่ะพี่น้อง อยู่ทั้งใต้ใบมัน เห็นว่าพี่น้องดำคึกมึกเลยค่ะ หมากใหญ่พร้อมจุ่มนี่ นี่แหละค่ะแมนเมิดค่ะดำไปทั้งแผ่นดินพุ่นละ ดำไปพุ่นแมนเมิดจ้ะ ต้นมันก็สิหักเนาะจ้ะเนาะ ยุงกับ ยุงกับกัดพอยุงพี่น้องเอ้ย <laughs> ยุงกับกัดพอยุง ตักไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้นิดได้หน่อยก็เติมกันค่ะ ถ้าอ่อนมากก็ไง นะพี่น้องเอ้ย ใหญ่คักใหญ่แนงวะ ถอดถอดถุงมือ มันห่อน มันห่อนหลายมันนี่ยุงกับสีหามค่ะ มันหามได้มันก็สีหามแล้วยุงมันนี่นะ ยุงเต็มป่า โอ้ยพุ่นนะ พี่น้องเอ้ย มันดกหลายมันจนงอยลงมา งามันจนรับน้ำหนักบ่ได้เนาะ ทั้งหมากใหญ่ทั้งอันนั้นทั้งดก พุ่นนะ น้ำไปขี้ดินพุ่นพี่น้องเอ้ยแม่นเมิดได้นี่ค่ะหมากบลูเบอรี่ ไปทั้งขี้ดินนะ แม่นเมิดค่ะ มันดกหลายมันก็งอยลง ตักไปน้ำแน่เฮียถิ่มไปน้ำแน่ <laughs> พี่น้องเอ้ยตักแขนเดียว ขอบจะให้ พี่น้องปองไปเฮาได้เบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะก็ตักมาได้ หลายเติบแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือได้ก็เลยมาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเฮาเบิ่งก็น่าสนุก สิก็น่าสนุกพี่น้องค่ะ แต่ตอนนั้นก็ เจ้าเอาเจ้าเอากระเบาะลูกใหญ่ปานนี้ค่ะมาพ่อมองนี่โอ้ลูกใหญ่ดีคัก เดี๋ยวสะอ่อนว่าแม่นหมากอันบลูเบอรี่เขาเจ้าปลูกไว้อยู่ในอันในสวนในฟาร์มมาโลด มันหมากใหญ่หลาย สะอ่อนพี่น้องเอ้ย การแม่นทั้งฟินแลนด์ทั้ง นอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ โอ้ยปีหนึ่งปีหนึ่งคือสิได้หลายแสนคัก มันบ่มีผู้เก็บขายบ่มีหม่องรับซื้อค่ะทั้งนี้ แค่แม่นคือทางพุ่นน่ะโอ้ยเขาคือสิมานอนอยู่แต่ในป่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเขาคือสิบ่ได้ ไปใส่ทางใดดอกฮอดยามเก็บหมากบลูเบอรี่ถ้ามันขายได้เป็นเงินคือทางฟินแลนด์พุ่นน่ะ ตื่นเช้ามาตีตะบ่แจ้งเขาก็สิฟ้าวแล่นเข้าป่าโลดพี่น้องเอ้ย ข้อยละมักขนาดหาเงินหาทองนี่ งานส่ำนี้บ่หนักจักเม็ด มันติแต่บ่มีหม่อง ผู้ซื้อนี่รับซื้อนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เขย่าเขย่าให้ใบใบมันออกกลับมาบ้านเฮาเขาสิบ่ได้ไปเลือกหลายนะพี่น้องเนาะ แม่นเบิดพี่น้องเอ้ยดำไปทำน้ำขี้ดินเนี่ย แม่นหมากบลูเบอรี่ทั้งเบิดค่ะ มันหนักหมากมันเนาะ สิไปตั้งอยู่ไว้จังใดล่ะมันหนัก งาน้อยๆหมากใหญ่ๆดกๆปัดทีนี้เว้ย ทนบ่ได้แล้ว แต่หาคิดวิธีขยายพันธุ์คิดคิดบทนั่นพี่น้องนอกจากพี่น้องเอ้ยนอกจากสิตอนเนาะค่ะเนาะเพราะนอกจากสิหยังก็เฮ็ดกิ่งตอนแหมเพราะว่าหยังมันมันบ่มีเม็ดไหมค่ะ หมากอันบลูเบอรี่อันนี้ บ่มีเม็ด เขย่าเขย่าพอเหี่ยออกจากหน่อย เพราะกลับบ้านบ่ได้ไปเลือกหลาย กลับบ้านก็สิได้ไปเลือกอีกได้อนี่พี่น้องเอ้ย เวียกนะหลายขั้นหลายตอนหลายแนวคือหยังนี่ตัวกว่าสิได้เป็นเงินมา ยามใส่นะโอ้ย ตีแต่มันหน่อยค่ะตีแต่มันบ่ค้างบัญชี <laughs> ตีแต่มันบ่ค้างบัญชีค่ะเงินน่ะ ยามใส่นะง่ายง่ายเนี่ยล่ะค่ะเพิ่นบ่คิดยามเพิ่นมาหาเด้กว่าเพิ่นสิได้เนาะ จังซี่ล่ะค่ะคนเฮา บ่เห็นโลงศพบ่หลั่งน้ำตาแล้ว เป่าไปจมไปนี่แล้วพี่น้องเอ้ย ตักไปอีกจักนิดจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ได้กับสิอันนั้นแล้วล่ะตักมาบ่โดนได้ละพี่น้องตักสองมือเจ้าเอาเจ้าเอาแป๊บเดียวค่ะ ใกล้สิได้พอแล้วก็เลย โอ้ยยุง ก็เลยมาตักให้พี่น้องปองปายเฮาเบิ่งนำกันก่อนนะซั่นดอก เนาะ จักหน่อยก็สิได้เมื่อแล้วล่ะค่ะ มาอัน จอบเบิ่งเฮ็ดนำ ได้หยังก็เอาอันเป่าๆอยู่ในมันเป่าอย่างนี้พี่น้องเป่ายุงออกจากประตู มันบ่มีมืออันนั้น มันบ่มีมือตบเป่าเอา ได้แล้วก็สั้นสั้นสั้นพอใบมันลงออกจังหน่อย เท่ ตักเธอละลายบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันเหีย แนวตักข่อยมันบ่มีแนวครอบคือของเพิ่น มันบ่ดี ข่อยก็ต้องขยันครอบเอาโอ้ยเบิ่งงานี่ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มันดกหลาย พุ่น ก็ นวงลงมา มันดกโพด ตัก สามรอบสี่รอบก็ยังบ่เบิดอยู่ โอ้ยพุ่นน่ะเสียงมันล่นดังกุบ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  มันสุกคักแล้วพี่น้องบ่บ่อมเปรี้ยวแล้วประเทศนี้ มีแต่หวานอย่างเดียว แต่มันสิวายแล้วค่ะหมักบลูบลูเบอรี่ทางเยอรมัน มันเพราะว่ามันสุกนานแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่นเบิดได้นี่ค่ะป้าค่ะป้าหมักบลูเบอรี่ ดำไปเบิดนี่ค่ะแม่นเบิดกับพี่น้องเอ้ย ยังเหลือใจเนาะค่ะเนาะมันขายเป็นเงินได้โอ้ย คือสิเป็นปลาทองคำคืออัน ทั้งหมู่เพิ่นอยู่ทั้งอันฟินแลนด์ทั้งสวีเดนเพิ่นห้องปลาทองคำ น่าจะมีโรงงานรับซื้อคือทั้งพุ่นเนาะ ทั้งเฮาบ่มี เยอรมันบ่มี โอ้ยพี่น้องเอ้ย มามามา มาตักไปน้ำกันคุยไปน้ำกัน พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย ดำไปทั้งแผ่นดิน มันสุกคักแล้วมันสิวายแล้ว ซุ่มล้นกับล้น มันสุกกับสุก แต่สิเบิดแล้วบัดทีนี้เบิดหนามันแล้ว สิวายแล้ว พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ บ่อยากให้พาก ต้นนึง ตักอยู่ หาที่เอาก็ยังบ่เบิดอยู่ เพราะว่ามันดก พุ่นพี่น้อง ที่เราแล้วก็ไปตักต่อต่อ มือสมัครเล่นเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มือสมัครเล่นค่ะมือสมัครเล่น ตักไปพอ นี่แหละค่ะ พอ มันเต็มตะกร้าเนาะค่ะเนาะใกล้เต็มแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ใกล้เต็มแล้วล่ะก็เลยมาตักให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอว่าสะอ่อน คนพี่น้อง ให้นึงก็จับกล้องเนาะ เฮาแต่บ่ได้เลือก ใบมันเฮากับมาเลือกอยู่บ้านเอาพี่น้องเอ้ย เฮาสิมาอันนั้นอยู่ป่าอย่างเดียวบ่ไหวค่ะยุงก็สิหามคนค่ะเดี๋ยวนี้ ยุงก็สิหามพอ หามห้องพ่อยุงแล้วค่ะ สะเลาสะเลาออกจากนิดจักหน่อยนะคะใบมันพอมัน กลับบ้านบ่ได้เลือกหลายกะเท่ค่ะ โอ้ยมัน มันงาเนี่ย มันงอยลงมันมันสิหัก มันดก ยุงกัดกระเป๋าเอาพี่น้องเอ้ย บ่มีมือตบ หมดแต่บ่ได้ใส่เสื้อกันยาวมามันร้อน ยุงเพิ่นก็สิหามเพิ่นสิตัวบัดทีนี้ มันก็หวานโมตัวบัดยุง พี่น้องเอ้ยไม่ ตักปันพี่น้องปองไปเบิ่งยังได้มันหลายคักหลายแน่ดีเด้อพี่น้องเอ้ยคน ขนาดประมาณสิวายแล้วเนี่ย บ่มีอมเปรี้ยวค่ะตอนนี้ แต่หวานอย่างเดียว นะ ทำเป็นน้ำขี้ดิน อันเราตักสองมือมือหนึ่งเขากะต้วนเขาพี่น้องยังก็ ลัดหน้าลัดหลังกันไหม อันเราตักมือเดียวมันผัดไปคอยตักไปค่ะ งามันกะ บ่ได้เข้ามาเบิดเนาะค่ะเนาะบ่ได้เข้ามาอัน แนวตักเขาเบิดเนี่ยเบิ่งดูพี่น้อง ดำไปคึกมึกเนี่ย แม่นเบิดตักเนี่ยก็มาตักมองขวดตักง่ายๆก่อน มองลูกหลายบ่หัดไปพี่น้องเอ้ยมีแต่หมาก กระตาก็บ่ได้หัวมันเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ทางใต้ใบมันพี่น้องเอ้ยหมากอันนี้ เบิ่งจังนึงจังนึงบ่ค่อยเห็นดอกค่ะ พุ่นน่ะ มันตีใบมันขึ้น ตีใบมันขึ้น ไม่มองนี่ตักสิบโลนี่ บ่พอชั่วโมงค่ะ มันหลายคักอีหลีค่ะท่านตักสองมือนี่ กับแนวตักดีๆนะเว้ยพี่น้องเอ้ย นี่แนวตักมันตักให้ละลายบ่ได้ค่ะ แนวตักข่อยมันอันน้อยมันบ่มีฝาครอบนำ โอ้ยเหี่ยเลย สะเลาสะเลาขี้เหี่ยออกบัดเหี่ยแล้วบัดนี้ เทออกมาตักไหมให้พี่น้องเลย เทออกมาตักเอาไหมฮะ ใกล้ๆเต็มแน่ ตักบ่ได้หลายกะ เหี่ยแน่ล้นแน่ได้แน่ แล้วก็เนาะก็ไปเท เทแล้วแล้วก็ มาตักไหมค่ะ เอาไปแช่แข็งมื้อนั้นก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะเอาไปกิน หน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ ใส่ ส่งฟิตไว้ ใส่ก็ให้มันเน่าถิ่มไป น้ำปลา เสียดาย เขย่าเขย่าใบมันออก โอ้ยตักไปน้ำเฮียไปน้ำพี่น้องเลย เฮียก็เฮียไป เฮียก็ตักไม้ไปเรื่อย เนี่ย อันใดยังก็เอาอันใดก็เฮียเราก็ทิ้งไปเนาะพี่น้อง บนแล้ว โอ้ยโคตรซะ มักบลูเบอรี่ปีเนี่ย ว้าวอีกก็สะอ่อนอีก ว้าวอีกก็ พอเทละร้อยสองร้อยแล้วก็สะอ่อนคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ว้าวอยู่นี่ล่ะ แนวมันสะอ่อนเนาะ เครื่องบินมาบินหาอย่างเนาะ มือแหลมมือดำไปละพี่น้องเลย ไปไปที่นี่พี่น้องเต็มตะกร้าแล้วก็สิกลับบ้านแล้วค่ะบัดนี้ ดูมือแหล่เบิด ขนาดใส่ถุงมือน้ำถอดพร้อม ไปเต็มตะกร้านี่ก็สิเมื่อเลือกอยู่บ้านแล้วค่ะพี่น้อง ยังรกยังดำคือเก่าค่ะเต็มป่าคือเก่า มื้ออื่น อาจจะได้มาอีกค่ะ ฝากนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องวงไปเฮาสุขุสุขคนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ ฝากอ่ากดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปเมื่อนั้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนเฮาอยู่ดีมีแห้งมีโศกมีไส้สุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อพอกันไม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ บ้านละบัดนี้ที่นี่พี่น้องเอ้ย เบียร์ข่อยก็สิได้มาเลือกหมาก <coughs> เลือกหมากบลูเบอรี่เด้อบัดทีนี้นะ มาเด้อมาซอยเลือกหมากบลูเบอรี่นำกันค่ะ มาซอยข่อยเลือกเนี่ย หลายด้านขนาดค่ะ แล้วบ่เป็นได้มาแล้วก็ต้องมาเลือกใบมันออกอีกจ้ะทำความสะอาดมัน